อาจจะมีหรือเปล่าแล้วตอนนี้จับมาแล้วเบิร์ดเข้าไปหลับไหมอุ้ยสวนให้ด้วยอุ้ย
จับจับ เฮ้ยมีลูกชิ้นผักสวน
มีการสวนให้ด้วย
เป็นไงเป็นไง
เอาเรื่อง
โอ้
โอ้โหที่เราโดนดึงมาก่อนครับตัวของฝั่งไบรท์จะตายแล้วโดนขังเรือแบบนี้โดนฉีกกันล่วงเลย
ยถ้ารอดนี่สวนเข้ามา แล้ว อุ้ยขังเรือ อู้โดนขัง
แล้วก็ตัวคุณรุชิงที่ออกไปลึกเกินไปก็โดนสังหารด้วยเลยครับ
โอ้
เอามีงานหนักจริงๆแล้วดูไม่สนใจไม่สนใจใครจะหยุดใครจะหยุดผมขอหน่อยขอเบรกหน่อยขอเบรกหน่อยเพราะผมมันพุ่งเกินผมมันพุ่งเกินมีแค่ลิฟต์เดียวผมลงได้แล้วเข้าไป
อานาทีไม่สน ไม่สน
เฮ้ยโดนหักเงิน
ไฟเข้าไปฟาดเอาลูกชิ้นเอาลูกชิ้นเอาลูกชิ้นขอกินลูกชิ้นหน่อยขอกินลูกชิ้นหน่อยแล้วลูกชิ้นยังไม่ตายแต่ลิตเติ้ลบอยตายเองเรียบร้อยครับ
โอ้โห แอนบอล เออ
เอ้ยหนึ่งลูกสอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าผมคือปลาไหลผมคือพญานาคาผมคือพญานาคีไม่กลัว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 
โอ้ย
เอาผักไม่โดน
แล้วตอนนี้คุณลูกชิ้นโดนตั้งแต่
อร่อยพี่ลูกชิ้นหาผักสองเสิร์ฟมาสวยๆขึ้นโต๊ะ
ฟิวชิ้นหักสอง โอ้โห
รับประทานมีเฮอริเคนวอลยื้อไว้แล้วโดดตื้มไป้ใส่ปานปาดไอเบียวได้ตรงนี้ล้มไปก่อนครับแล้วยังยืนอยู่แต่ต้องหนีแล้วครับโตโร่บอกหนีได้ไหมดูดูตามไล่แต่ข้างหลัง
โอ ยเหยียบสาม โตโรยืนได้อยู่ แล้ว
ข้างหลังลิกกี้มาแล้วจะหนีไปไหนบอกจุกคิงจุกคิงใครทำแล้วก็ทำไปพาทัวร์พาทัวร์แล้ว
เฮ้ยแต่ว่า
โอ้ย
ลิกกี้เก็บดาวหนึ่งสามไอ้เพื่อนเล่นแล้วสุดท้ายเดียววี่ล้มแล้วเหลือวินดี้วินดี้ต้องเปลี่ยนหัวขึ้น
แล้วเวเลส
ต้องเปลี่ยนหัวขึ้นแล้วเวเลสได้ปั่นแต่ว่าทางด้านของลิกกี้ยืนอยู่ท่ามกลางดงแล้วไล่เตะแต่ไม่ถึงแล้วยังโดนออกไปได้
อุ้ย
โอ้ย
และหันมาสวนข้างหลังแล้วเป็นทางด้านคาทาชิลงไปแล้ว
อุ้ย
โอ้โหลิกกี้
ดูลิกกี้โชว์ลิกกี้โชว์ลิกกี้บอกขอหมด้ตี้เป็น
โอ
เอส กับ เอส